สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะแป๋วมาแล้วค่ะนะคะ หลายคนนะคะตามหาคอลลาเจนอยู่แล้วก็อยากจะรู้นะคะว่าคอลลาเจนที่แป๋วทานอยู่ตัวเนี้ยนะคะ เป็นคอลลาเจนแบบไหนวิธีการทานทานยังไงนะคะ ก็มาบอกกันในคลิปนี้เลยนะคะคอลลาเจนตัวนี้มีชื่อว่าคอลลาเจนกิโลนะคะ เป็นคอลลาเจนแบบผงนะคะ เนื้อบางเบานะคะคอลลาเจนแบบเปปไทด์นะคะบำรุงข้อเข่ากระดูก ผิวผมเล็บนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ รวมถึงดูแลก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะไม่ว่าเราจะใส่ในพวกน้ำซุปนะคะ ส้มตำขนมหวานนะคะ หรือเป็นน้ำผลไม้ได้หมดเลยนะคะคอลลาเจนเนี่ยทานแบบเพียวๆไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวก็ทานแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็จะได้ประโยชน์โดยตรง แต่ใครคิดว่า พี่ทานไม่ได้นะคะ พี่ชอบผสมอย่างอื่นก็ผสมได้เลยจ้ะเราไม่ได้ตีกรอบตายตัวนะคะว่าลูกค้าเนี่ยต้องทานกับอะไรอะไรเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ ไม่ได้มีกรอบไว้นะคะ ก็อยากทานรสไหนก็เอาไปผสมได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มใส่แล้วนะคะ ไม่ได้โกหกแล้วก็ไม่ได้จกตานะคะ ทุกคนค่ะนี่คือแป๋วถือไว้ตั้งนานแล้วนะคะเขาจะละลายตัวเองนะคะ มีการแตกตัวกันในน้ำนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยน้อยมากเลยนะคะ กลิ่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ ใครทานง่ายก็คือทานเลยนะคะ ก็วันละ1ช้อนนะคะ ช้อนหนึ่งก็ 5,000 มิลลิกรัมนะคะ ซองหนึ่งก็ได้ 20 วัน ถือว่าคุ้มนะ 100 กรัมได้ 20 วันน่ะ 390 บาทนะคะ ก็ดูแลตัวเองตอนนี้แหละค่ะนะคะ ดูแลตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ต่อไปก็ไม่ต้องปวดนะคะ ไม่ต้องทรมานร่างกายเยอะนะคะ นี่นะคะ ใส่แล้วนะคะ ก็มาดื่มด้วยกันเลยจ้า หมดแล้วค่ะ และอย่าลืมนะคะ เวลาเราดื่มอาหารเสริมนะคะ เราต้องดื่มน้ำตามไปด้วยนะคะ เพื่อให้เขาดูดซึมแล้วก็ ไปยังส่วนต่างๆได้ดีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะคอลลาเจนกิโลใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ ส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วยจ้า บ๊ายบาย